สวัสดีครับ พบกับผมช่างโน๊ตจาก Luxury Home ครบเครื่องเรื่องบ้าน Luxury Home วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านพนาสนการ์เด้นโฮม 3 ย่านร่มเกล้านี้เองนะครับ วันนี้เราจะพามาชมงานรีโนเวทบ้านเดี่ยวนะครับ ซึ่งเราทำมาก็ค่อนข้างจะยาวนานนิดนึงนะครับ หลังนี้เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของการรีโนเวทว่าการที่จะรีโนเวทบ้านหนึ่งหลังเนี่ยคุณต้องเริ่มจากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องเผื่อไว้เลยนะครับสำหรับงานรีโนเวทนะคุณผู้ชม งบที่อาจจะบานปลายหรือเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องเตรียมไว้บ้างในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางครั้งการรื้อถอนไปเนี่ยเจอปัญหาต่างๆ นานาที่อาจจะต้อง ทำหรือซ่อมหรือเพื่อให้จบปัญหาเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมตั้งแต่นี้ครับ งานเนี่ยเดินไปประมาณสัก 80% ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็จะเหลืองานกระเบื้องนะครับ หลักๆ งานปูลามิเนต แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์พวกประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็หลักๆเสร็จแล้วครับ งานสีงานไฟงานโครงสร้างทั้งหมดมีการปรับบางอย่างเปลี่ยนหลังคานี่หลังคานะครับ คุณผู้ชมดู เดิมทีเนี่ยเป็น CPAC เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอายุนานแล้วแล้วมีการรั่วซึมค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ เป็นสีเทาแทนทลัมตัวนี้เลยนะครับของ SCG นะครับมาคุณผู้ชมนี่ตามผมมาดูด้านข้างนี้เห็นไหมด้านข้างนี้คืองานสีเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ผมเข้ามาทำการรีวิวก็มาตรวจงานไปในตัวด้วยนะครับ ก็คืออาจจะต้องมีเก็บเป็นบางจุดนะครับ เราจะไม่มีการสร้างภาพว่าต้องให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้ามาเก็บวันนี้นะครับ แบบสดๆด้นสดกันเลยนะครับ ว่าอันไหนที่จะต้องปรับต้องแก้ หรือยังไม่เสร็จไม่เรียบร้อยเพิ่มเติมด้นสดครับ ไม่มีแบบแต่งหน้าฉากก่อนแล้วมาถ่ายครับมาตามมาคุณผู้ชมนี่ครับ ด้านนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า เราเปลี่ยนฝ้าเชิงชายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าระแนงเชอร่าหมดเลยนะครับ ทาสีใหม่เลยนะครับ หมดเลยโดยรอบข้างบนนี้นะคุณผู้ชมข้างบนนี้ดู ตรงข้างบนนี้เห็นไหมตากล้องข้างบนตรงนั้นนะนั่นนะครับ ตรงนั้นน่ะจะเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนพื้นคอนกรีตนะครับ ไม่ใช่หลังคาทั้งหมดนะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นน่ะ ของเดิมมีรั่วครับมีซึม แต่เราเก็บเรียบร้อยจากการ ขึ้นไปเก็บเนี่ยเดิมทีตรงนี้ต้นไม้จะเยอะมากครับ เจอปัญหาก็คือใบไม้ลงไปด้วยนะครับ บางส่วนแล้วเราก็ตัดหมดไปแล้วครับซี่นี้ต้นไม้ใหญ่ เพราะว่าใบไม้ไปขังในท่อระบายด้านบนนะคุณผู้ชม แล้วทำให้น้ำระบายไม่ได้ เกิดการ ขังอยู่ในพื้นคอนกรีตด้านบนนั้นนะครับทำให้เกิดการซึมลงมาในชั้นคอนกรีตแล้วทะลุลงฝ้าเราจำเป็นต้องไปแก้ไขตั้งแต่ต้นเหตุขึ้นมาครับทา Flex Shield กันซึมให้เรียบร้อยหมดเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมตามมาแทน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  เชิบเชิบคลิปนี้จะยาวนานหน่อยนะครับเพราะว่างานรีโนเวทรายละเอียดจะเยอะมากเยอะถึงเยอะมากเลยนะครับ แต่ละปีต้องแจ้งว่า Luxury Home เราอะรีโนเวทตั้งแต่ทาวน์โฮมแล้วก็ บ้านเดี่ยวทั้งหมดเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นเรายังไม่ได้ทำ YouTube นะครับยังไม่ได้ทำช่องของเราเราอาจจะไม่ได้ทำรีวิวเรื่องของการรีโนเวทหลังนี้ก็เป็นอีกผลงานที่เราทำนะครับมาเชิญคุณผู้ชม ตรงนี้ รั้วนี่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เริ่มจากหน้าบ้านกันก่อนเลยคุณผู้ชม นี่ครับเดิมทีตรงนี้นะ เนี่ยที่เห็นนะครับบันได แบ่งเป็นขี้แล้วครับเรียบร้อยตรงนี้เป็นประตูนะครับประตูใหญ่เข้าเดิมทีเลยของบ้านตัวนี้ก็จะเป็นส่วนเนี้ยของตัวบ้านหลังอาจจะเป็นโรงรถ แต่ลูกค้าเหมือนต่อเติมมาของเดิมอ่ะคือต่อเติมไว้แล้วนะครับบางส่วนแล้วเรามารีโนเวทเพิ่มเติมทีนี้ตรงนี้ตอนแรกก็เป็นประตูนะครับลูกค้าต้องการเป็นประตูเลยเสียมไว้เรียบร้อยหมด ก็หรือเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนโจทย์เป็นหน้าต่างแทนนะครับเดิมทีหน้าต่างชุดนี้ใส่อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนี่มีรอยถอดแล้วเนี่ยชุดเนี้ยคือหน้าต่างชุดนี้ไปอยู่นี่แล้วลูกค้าอยากให้ห้องอเนกประสงค์เนี่ยมันมีพื้นที่ในการ ตั้งเฟอร์นิเจอร์บ้างเพิ่มเติมเพราะว่าตอนแรกโล่งหมดเลยซึ่งเราก็แนะนำแล้วว่าพอโล่งหมดเนี่ยการจัดลงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะยากเพราะมันเต็มไปด้วยประตูหรือหน้าต่างเนี่ยครับฉะนั้นควรจะมีผนังบ้างมีตำแหน่งให้ตั้งโซฟาทีวีนะครับก็เลยออกแบบใหม่สำหรับงาน interior ด้วยนะครับ ก็เลย <laughs> ต้องเปลี่ยนลูกค้าประสงค์ด้วยนะครับแล้วเดิมทีนะครับนี่คุณผู้ชมมาดูด้านนี้ ตรงเนี้ยจะต้องทำเป็นบันไดแทนแต่ตรงนี้ลูกค้าไม่รื้อนะครับตรงนี้จะไม่รื้อแล้วแกบอกว่าอยากจะได้เป็นตั้งกระถางต้นไม้แทนนะสวยๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบันไดแทนอ่ะตามผมมานะครับ จะบอกว่าไงดีเรามาสำรวจโดยก่อนดีกว่ามันเยอะมากนะครับมาตามมาอาจจะหลบนิดนึงเพราะนั่งร้านบางส่วนนะเราก็เริ่มทยอยรื้อแล้วนะครับนั่งร้านบางส่วนก็เริ่มตรงไหนที่เคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้วก็ทยอยรื้อเป็นบางส่วนส่วนไหนที่ยังไม่เรียบร้อยก็จะค่อยๆปรับไปนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ไขแล้วก็ค่อยมารื้อทีหลัง ตรงนี้ต้องบอกว่าเดิมทีไม่มีพื้นเลยนะครับ ตรงนี้เป็นการเทแบบ on ground เลยนะครับตรงนี้ลูกค้าบอกว่าโอเคไม่เป็นไรทรุดก็ทรุดไปไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็น J-Roof สีเทาครับเพราะว่าลูกค้าแกเลือกเป็น J-Roof สีเทาเราก็ติดตั้งให้ตามนี้ แขนรับครับเพราะตรงเนี้ยสุดตัว จะไม่มีการตั้งเสาให้เกะกะด้วยแล้วจะดึงโครงสร้างของหลังคาลงไปด้วยเราจึงติดตั้งเป็นแขนฝากแบบนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชมแข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูออกจากด้านข้างของตัวบ้านนะครับแล้วด้านหลังนี่อ้อมมาด้านนี้นะครับ นี่คือส่วนต่อเติมทั้งหมดเลย นี่ครับเราก็มีการเก็บตรงนี้นะครับ ต่อเติมเพิ่มเติมแต่ตรงนี้ครับ ส่วนของตรงนี้มีไมโครพาย ตรงนี้โครงสร้างตรงนี้มีไมโครพายเลยนะครับ6ต้นตรงนี้เราใช้6ต้นแล้วก็ตรงนี้ on ground เหมือนกันตรงนี้จะแยกโครงสร้างหมดเลยนะครับตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะทรุดแน่นอนพอลูกค้ามาเพิ่มทั้งหมดเลยตรงนี้ก็เพิ่มนะครับส่วนต่อเติมนี้ก็เพิ่มแล้วตรงนี้ครับส่วนของต่อเติมเนี่ยหลังคาตรงนี้แขนฝากเหมือนกันเหมือนเดิมคุณผู้ชมดู โครงสร้างตรงนี้นะ ก็จะฝากแบบนี้ครับแขนรับแบบนี้นะ เพราะว่าเราตั้งเสาเนี่ยทรุดแน่นอนนะครับถ้าเราตั้งเสาก็จะดึงโครงสร้างของหลังคากันสาดลงไปด้วยเพราะตรงนี้ คุณผู้ชมลูกค้าจะตั้งแทงน้ำ นะครับแทงน้ำตรงนี้ด้านในจะเป็นครัวส่วนครัวที่มีเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้ก็จะไว้เก็บของอย่างนี้แหละตรงนี้เราก็จะมีพวกกระป๋องงานสี ที่เรายังต้องเก็บอีกนะครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆตอนนี้ผมเข้ามาตรวจงานก็บางส่วนก็ยังต้องเก็บอีกนะครับรายละเอียดต่างๆชุดประตูหน้าต่างเนี่ยบางส่วนเราติดตั้งแล้วนะครับเนี่ยหน้าต่างนี้เป็นแบบรุ่น 3D นะครับอลูมิเนียม 3D ครับสีนี่ครับสีเทาเลยสวยงามไปตามผมมา อีกด้านหนึ่งผมจะพาเข้าไปจากด้านหน้าเลยคุณผู้ชมมา ตรงนี้ จริงๆไม่จำเป็นนะก็เลี้ยวได้ดิเข้าไปเลยไม่ต้องเข้าไปด้านหน้าข้างๆก็เข้าได้โอเค มานี่ครับนี่คือในส่วนด้านในนะครับคุณผู้ชม ห้องด้านในเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือด้านนี้ตอนแรกนี่ที่ผมอธิบายเป็นประตูหน้าต่างชุดนี้นะครับอ่ะถอดจากอันนี้แล้วย้ายไปใส่ตรงนู้นแทนแล้วลูกค้าต้องการประตูอยู่ด้านนี้แทนแล้วนะครับประตูเดี๋ยวดูดีไซน์ตอนเสร็จนะครับเราจะมาทำรีวิวตอนเสร็จอีกหนึ่งรอบนะครับของหลังนี้เราจะมีวิธีการแบ่งประตูแล้วเปิดให้แบบบานเปิดเข้าอย่างนี้ครับสวยๆอลูมิเนียมครับแต่ว่าดีไซน์การแบ่งไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนทีนี้ ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเสาลอยๆ คือเสาโครงสร้างหลักเลยนะครับเสาโครงสร้างหลักเรายุ่งของเขาไม่ได้จะไปตัดจะไปอะไรหรือไม่ได้เลยนะครับทีนี้พอมันลอยปุ๊บดีไซน์ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้จะมีงาน interior ลูกค้าก็จะแบบติดตั้งเป็นเหมือนตู้รองเท้าเหมือนแนวสไตล์ยุโรปบ้านลูกค้าเราหลังนี้ก็เป็นคุณปุ้ยก็จะเป็นชาวไทยแล้วก็สามีก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับก็จะเอาสไตล์ยุโรปเนี่ยเข้ามาใส่ด้วยในงาน interior นะครับก็วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูนะครับนี่ครับ หน้าต่างโครงสร้างตรงนี้ของเดิมหมดเลยช่องต่างๆเนี่ยแบ่งก็คือเราแทบไม่ได้ไปยุ่งมากนะครับตรงนี้แล้วก็ เราแค่ออกแบบว่าตัวเนี้ย นะครับให้เป็นบาน fix ตัวนี้เป็นบานกระทุ้งข้างบานผลักแบบนี้ครับเปิดรับลมอย่างนี้เลยคุณผู้ชมโหลมเย็นนะ เดินรีวิวเนี่ยรอบบ้านร้อนแต่พอเปิดปุ๊บแล้วบานเนี่ยเดิมทีมันก็จะใหญ่นิดนึงน้ำหนักก็จะไม่ได้มากเพราะว่าเราใช้ตัวรุ่นใหม่ของอลูมิเนียมรุ่นใหม่ที่เราใช้นะครับเนี่ยครับเปิดและ smooth นี่ครับนี่คุณผู้ชมดูบานพับนะกว้างๆได้เลยนะครับแล้วตัวนี้ก็แบ่งเหมือนกันนี่ครับเปิดอย่างนี้ นี่ครับมีล็อกจากด้านในนะครับนี่ คุณผู้ชมเปิดอย่างนี้เลยนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยฟึบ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 ส่วนข้างล่างนี้เราก็แบ่งช่อง ให้เป็นเหมือนข้างบนนะครับดูดีไซน์นะครับว่าเราแบ่งให้แบบนี้เพราะว่า สิ่งที่เราจะเจอคือถ้าเราเอาชุดเต็มนี้นะคุณผู้ชม ชุดบานเปิดเต็มเต็มถึงนี่เลยนะครับน้ำหนักเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลต่ออายุการใช้งานนะครับตัวเนี่ยชุดบานพับต่างๆเนี่ยมันจะรับน้ำหนักเยอะและอาจจะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ไม่นานนะครับนี่คุณผู้ชมห้องโถงตรงนี้ โถงตรงนี้ก็ตอนแรกเป็นประตูเห็นไหมครับพอมีดีไซน์ตรงนี้ก็จะเป็น สามารถตั้งโซฟาแบบ L ได้เลย L แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแผงทีวี ด้านนี้นะคุณผู้ชมดูเนี่ยด้านนี้เป็นแผงทีวีนะครับประมาณนี้ ตรงนี้ลูกค้าก็ เป็นงานต่อเติมเดิมเดี๋ยวตรงนี้ก็จะกลุบิวเป็นชุดตู้โชว์ไปเลยนะครับด้านนี้สวยๆเลยผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับงานไฟฟ้าเราเนี่ยเสร็จแล้วอ่ะคุณผู้ชมมาดูด้านนี้หมุนมาตากล้องอ่ะซูมไปด้านบนเห็นไหมครับ ส่วนของโถงตรงนี้ครับซึ่งแบ่งมาแล้วเนี่ย จะสวยเลยเพราะว่าเราทำไฟนี่ฝ้าแบบซ่อนไฟนะครับตรงนี้ก็จะมีไฟเส้น LED แบบเนี่ยซ่อนไฟอยู่ด้านในนี้อีกนะครับ ประมาณนี้เลยนี่ครับจะซ่อนอยู่ในนี้ก็คือทำหลุมเพื่อให้ดู สูงขึ้นโครงสร้างตรงนี้ผมเรียนตามตรงว่าเป็นบ้านเก่าอายุกว่า 20-30 ปีนะครับก็คือโครงสร้างเนี่ยระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2จะไม่ได้สูงมากฉะนั้น finishing ฝ้าของเนี่ยจากพื้นแล้วเนี่ยไม่เกิน2เมตร60นะครับ2เมตร55เองคุณผู้ชมจากพื้นเนี่ยขึ้นไปนะครับถ้าเรานับ finishing ของกระเบื้องแล้วนะเพราะว่าตรงนี้เราปูกระเบื้องขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ ถึงเนี่ยวัดแล้ว2เมตร55โดยเฉลี่ยนะครับโครงสร้างที่นี่ต่ำเพราะว่า ปัญหาที่เราเจอคือด้วยการออกแบบแล้วก็ ของโครงการเดิมไว้อะตรงนี้เป็นงานท่อระบบทั้งหมดนะครับตรงนี้ชั้นบนนี้ จะเป็นห้องน้ำชั้น2ห้องน้ำชั้น2นะครับท่อระบบเนี่ยไม่ได้มีการแบบหลบหรือซ่อนหรืออยู่ในแนวคานนะครับเขาจะลอดมาใต้แนวคานทีนี้ สิ่งที่ทำให้ฝ้าเราสูงไม่ได้เพราะว่ามันติดงานท่อระบบนะครับก็เลยทำให้เราได้ที่สุดแม็กซิมัมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อธิบายเลย เดิมทีเลยนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้อง นอนเล็กๆสำหรับผู้สูงอายุได้เลยนะครับก็เตียงเล็กๆขนาด3ฟุตครึ่งนะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าชิ้นหนึ่งเล็กๆหรือห้องแม่บ้านแล้วก็มาคุณผู้ชมดูด้านนี้ นี่ไฮไลท์ผมจะบอกให้คุณผู้ชม ตรงนี้คือ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเดิมทีเนี่ยจะมีพื้นที่แค่นี้ครับนี่ตรงนี้ฮะ เดินเข้าไปเลยเหรอ <laughs> โอเคโดนตากล้องสั่งอ่ะพอนี่ห้องน้ำเดิมทีนะครับระยะห้องน้ำนี่จะอยู่แค่นี้ นี่ครับไม่เกิน1.90 เมตรเนี่ยครับเดิมทีเลยนะครับทีนี้ลูกค้าอยากได้ห้องน้ำเนี่ยใหญ่ขึ้นอันนี้มี2 เมตรกว่าเลยครับ2 เมตรกว่านี้คือเดิมทีตรงนี้จะเป็นประตู ทะลุห้องนู้นครับห้องน้ำประตูห้องน้ำอยู่นี่แต่อันนี้คือประตูจะอยู่ฝั่งห้องโถงเลยครับเวลาเดินเข้ามาเนี่ยก็จะสะดวกไม่ต้องอ้อมไปด้านนู้นเพื่อเข้าห้องน้ำ เดิมทีโซนซักล้างจะอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกโซนเปียกอะเนาะอยู่ตรงนี้ตรงนี้โซนแห้งของเดิมเลยแต่ลูกค้าต้องการเนี่ยพื้นที่ใช้สอยโล่งๆกว้างๆอย่างนี้แล้วเราต่อขยายออกไปสิ่งที่เราเจอปัญหาคุณผู้ชมดูถอยไปตากล้องถึงเวลาสั่งบ้างแล้ว <laughs> นี่ครับ พอมันเป็นพื้นที่ระดับเดียวกับของในห้องโถงนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยโดยปกติห้องน้ำเนี่ยเปิดเข้าไปอ่ะจะต่ำกว่าพื้นหลักเนี่ยอีกอย่างน้อย5 เซนนะครับแต่อันนี้คือเสมอเลยเราจำเป็นต้องมีธรณีกั้นอย่างนี้ครับ อันเนี้ยเพื่อกันความชื้นออกมาแนวนี้ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้รองเท้าโอเคไม่สวยงามช่างมันผมบอกแล้วด้นสด <laughs> นี่ครับขอบธรณีสูงประมาณ5 เซนนะครับเพราะกันความชื้นกันอะไรมาตรงนี้ก็จะเป็นโซน นี่ครับ โซนอาบน้ำนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ ห้องน้ำกว้างขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับ กระเบื้องเนี่ยครับ สวยมากนะครับที่ปูตัวนี้ก็ไม่ลื่นเกินไปไม่หยาบเกินไปแต่ลูกค้าบอกว่าแค่นี้ก็เพียงพอก็ใช้กระเบื้องเฉดเดียวกันไปเลยทั้งโซนแห้งโซนเปียกโอเคตรงนี้ก็จะเป็นบานกระทุ้งนะครับระบายอากาศกว้างๆเลยตรงนี้ขนาด60 คูณ 60นะครับประมาณนี้เลยคุณผู้ชมของเดิมของเดิมตอนแรกเราจะปรับให้เล็กลงก็มันอาจจะแบบ มันถ่ายเทไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราอยากต้องการให้อากาศถ่ายเทได้ดีเพราะตรงนี้เป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับห้องโถงโดยตรงนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นโอเคคุณผู้ชมมาตามผมมา ถอยไปตากล้องถอยไปถอยไป อันนี้ ห้องเก็บของใต้บันไดครับ มีทรัพย์สินหรือมีของอะไรที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าใช้นานๆนานๆจะหยิบมาใช้ทีก็เก็บไว้ในห้องนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีการเก็บสีเก็บอะไรอีกรอบหนึ่งตรงนี้ติดเป็นประตูบาน UPVC นะครับโอเคครับแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ทั้งหมดนี่ครับเดิมทีเลยนะตรงนี้ต่อขยายนี่โครงสร้างของบ้านเนี่ยจะจบแค่นี้โครงสร้างบ้านจบแค่นี้เลยนะครับจบแค่นี้ส่วนนี้คือต่อเติมเป็นไมโครพายนะครับตรงนี้ก็ได้ห้องครัวใหญ่ๆตรงนี้เคาน์เตอร์เป็นตัว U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  เลยนะครับ U ใหญ่ยาวเยอะพื้นที่เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย6 เมตรขึ้นเลยนะครับเคาน์เตอร์ช่องนี้ก็จะใส่ เตาอบ ตรงนี้ก็ตู้ลิ้นชักตรงนี้ก็บานคู่ตรงนี้ก็บานถังแก๊สนะครับตรงนี้ก็บานคู่อ่างล้างจานถามว่าทำไมเราไม่เอาอ่างล้างจานมาไว้ด้านนี้ จริงๆอ่างล้างจานถ้ายืนตรงนี้ก็ดีนะอากาศถ่ายเทคุณผู้ชมมาดู นะครับตรงนี้เป็นหน้าต่างที่ผมบอกถึงข้างหลังนะครับที่เชื่อมต่อส่วนข้างหลังนะครับที่จะเป็นแทงน้ำถ้าอ่างเราอยู่ด้านนี้นะครับคุณผู้ชม ลูกค้าต้องการตะแกรงคว่ำจานเนี่ย จะแขวนไม่ได้เลยเพราะตอนแรกเราดีไซน์ไว้แบบนี้หน้าต่างแบบนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยใส่ไม่ได้ตะแกรงคว่ำจานนะครับตรงนี้ นี่ครับ มันเป็นการเปลี่ยนที่แบบเปลี่ยนเร็วเพราะว่าเราวางผังไฟฟ้ามาแล้วคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า ปลั๊ก อยู่ตรงอ่าง ซึ่งใช้งานไม่ได้อันเนี้ยเดี๋ยว cancel ยกเลิกครับปลั๊กตรงนี้เพราะอ่าง <laughs> นี่แหละบางครั้งที่ผมแจ้งว่ามีปรับมีเปลี่ยนเราด้นสดครับแล้วก็นี่ครับคุณผู้ชมห้องนี้ เข้ามานี่ตามผมมาตรงนี้ก็มีการแก้ไขงานพื้นนิดหน่อย ตัวนี้ไม่ได้กระทบโครงสร้างอ่ะเดี๋ยวเข้าใกล้เกินไปแล้วอ่ะไม่ต้องถอยไปจะมีเครื่องอบผ้าด้วยแล้วก็เครื่องซักผ้าด้วยนะครับก็เพิ่มทั้งก๊อกน้ำดีแล้วก็เพิ่มท่อน้ำทิ้งด้วยนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับห้องที่จะตั้งวางเครื่องซักผ้า แต่ประตูชุดนี้นะถอยไปตากล้องครับ วันนี้หงุดหงิดไม่ค่อยเด้งใจ อันนี้จะเป็นประตูบานสวิงเปิดเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเปิดเข้ามาเพราะใส่เป็นบานสไลด์บานอะไรไม่ได้เลยแต่ตรงนี้จะเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมบานสวิงนะครับไม่ใช่ UPVC UPVC จะเป็นส่วนที่ ออกจากด้านนอกมาเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมมานี่ ตรงนี้เลยประตู UPVC ที่ออกส่วนด้านนอกนะครับตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า เนี่ยครับจะเก็บงานฝ้าอีกตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็นี่คือส่วนที่เพิ่มอีกลูกค้าเพิ่มกันสาดตรงเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นนะตากล้องซูมลงนะครับพื้นตรงนี้ซูมลงพื้นตรงเนี้ยนะครับจะเป็นพื้นเทคอนกรีตแบบ on ground หมดเลยไม่มีเสาเข็มเลยนะครับไมโครพายไม่ได้ลงด้วยก็คือเนี่ยเด็กเตรียมไว้แล้วนะครับเด็กเราเตรียมไว้คือจะปูกระเบื้องนี่ทำความสะอาดพื้นนี่เห็นไหมครับมีการ clearing ก่อนที่เรา จะปูกระเบื้องทั้งหมดล้างพื้นเรียบร้อยนี่น้ำยังฉ่ำๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะปูพื้นโดยรอบทั้งนอกทั้งหมดส่วนนี้งานสีเรียบร้อยแล้วครับด้านหลังเราก็จะเหลือแค่งานเก็บระหว่างส่วนของกันสาดนิดหน่อยนี่คุณผู้ชมมาดูกันสาดตามผมมาเห็นไหมแล้วก็กันสาดตรงนี้ลูกค้าตรงนั้นคือห้องซักล้างแล้วกันอ่ะก็คือเครื่องซักผ้าอยู่นั่นเดินออกมานี่คือตากผ้าตรงนี้เลยครับตรงนี้จะเป็นแผ่นโปร่งแสง SCG นะครับก็คือแสงผ่านได้แล้วก็ กันฝนได้เลยนะครับนี่ลูกค้าเพิ่มงานนะครับทั้งหมดเลยนี่คือเพิ่มทั้งหมดเลยครับงานเพิ่มทั้งหมดแกก็อยากได้พื้นที่ต่างๆเนี่ยเราทำให้หมดเลยนะครับมาตามผมมา นี่ตามมาด้านใน นี่ครับ ตอนแรกนะครับเราวางไว้เนี่ยจุดเนี่ย จะเป็นเคาน์เตอร์ สรุปก็คือไม่ตอบโจทย์อย่างที่ผมแจ้ง ก็คือต้องย้ายไปด้านนู้นตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งทานข้าวโล่งๆเลยนะคุณผู้ชม เนี่ย ตรงเนี้ยตั้งโต๊ะนั่งทานข้าวเป็นห้องทานข้าวติดกับเคาน์เตอร์ครัวเลย ใหญ่สบายผมบอกเลยว่าเรา มีดีไซน์แล้วก็ออกแบบแล้ว ช่วยคิดว่าโจทย์แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเป็นไงนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะลงตัวในการที่คุณได้อยู่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยว่าการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันก่อนที่ผมจะทำงานให้ลูกค้าจะต้องสอบถามเลยว่าคุณต้องการอะไรไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเป็นแบบไหนสะดวกแบบไหนเขาเรียกว่าสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนนั่นแหละแล้วเราก็ช่วยออกแบบให้นะครับตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะ คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็น ประตูเหมือนกัน มันจะมีประตูปิดด้านเชื่อมต่อห้องนี้อีกนะครับ มา ขึ้นข้างบนกันครับมาตามมา นี่ครับ เรามีเสริมบันไดนะเห็นไหมตากล้องซูมลงมา ตรงเนี้ยเทจะเสริมลูกนอนให้เพิ่มอีกนะครับตรงนี้จะเสริมลูกนอนเพิ่มเพราะว่า บันไดเนี่ยตรงเนี้ยของเดิมเลยนะคุณผู้ชมขั้นสุดท้ายกับพื้นเนี่ยสูงมากพอสูงนี่เกิดอะไรครับ คือมันดูยวบยวบอ่ะเราต้องซอยเพิ่มอีกขั้นหนึ่งเพื่อ ให้มันพอดีแล้วตรงนี้จะสั่งไม้ลูกนอนกับลูกตั้งมาใหม่นะครับแล้วข้อดีคือที่เราเสริมบันไดก็จะตกเลขคี่พอดีเป๊ะเลยครับ ปกติถ้าคนสนใจเรื่องฮวงจุ้ยนะก็บันไดจะไม่ควรตกคู่ก็จะเป็นคี่พอดีเลยพอเราเสริมเป๊ะเลยครับของเดิมเป็นคู่อ่ะตามผมมานี่ราวตรงนี้ก็จะเป็นราวจับสแตนเลสนะครับราวจับสแตนเลสหมดเลยอ่ะนี่ บันไดนี่ขัดที่หลังเลยนะครับช่างเราทำงานอยู่นะครับบันไดนี่จะขัดที่หลังทั้งหมดเลย ขัดที่หลังนี่หมายถึงว่าไม่ใช่แต่หลังสุดนะ คือหลังจากงานหลักเสร็จบันไดก็จะทยอยขัดอ่ะตามขึ้นมาครับนี่ราวจับสแตนเลสหมดเลยตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะใส่ราวสแตนเลสนะ ราวจับตรงนี้ขัดหมดเลยครับ นี่ชั้น2นี่ครับ ตู้จะเป็นขนาด16ช่องของบริจินะครับตู้ main ไฟของเรานะครับ นี่มีปลั๊ก service ให้นะครับแล้วคุณผู้ชมหมุนมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวให้ช่างชัยเขาปูกระเบื้องไปก่อนนี่ ช่างชัยมาตัดกระเบื้องในห้องนี้นะครับเพราะว่ามันจะเปิดโล่งหน่อยตรงนี้จะเป็นระเบียงคุณผู้ชมดู ระเบียง ระเบียงจะมี terrace ด้วยตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องใหม่นะครับตรงนี้ช่างชัยก็ตัดกระเบื้องเพราะว่าถ้าตัดข้างในเลยอ่ะหนึ่งฝุ่น มันกระจายตัวไม่ได้ มันทำให้แบบ ฝุ่นมันจะฟุ้งมันจะเก็บงานหลายรอบนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนี่คุณผู้ชมดู เนี่ยครับหลังคาด้านบนส่วนต่อเติมทั้งหมดนะครับแบ่งคนละเลเวลนะครับเพราะเนื่องด้วยติดโครงสร้างของตัวบ้านเป็นหลักมา ตามผมมา ช่างชัยอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เจอยังช่างชัยอ่ะ ช่างชัยอยู่ไหนอ๋อ <laughs> นี่ครับมาดู วันนี้ยากไหม ยาก งานหินเขาบอกงานหิน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> โอเคนี่คุณผู้ชมกระเบื้องที่เราปูนะอ่ะตากล้องตามมา นี่ก็เก็บงานกันอยู่ กระเบื้องแผ่นนี้ขนาดเท่าไหร่พี่ชัย
กอง60
60 คูณ 90ใช่ไหมหนาด้วย ตัดยากหน่อยกระเบื้องหนาปูยาก ปัญหาที่นี่มีอะไรไหมผนังไม่ได้ฉาก
ผนังไม่ได้ใช้
ผนังเดิมโครงสร้างที่เรารื้อออกพวกกระเบื้องใช่ไหมผนังเดิมเนี่ยไม่ได้ฉากเลยนะครับกว่าจะปูได้นี่แบบยากนะเพราะว่าการก่อฉาบอะไม่ได้ฉากเลยช่างเดิมก็โครงการก่อของเก่าก็ฉาบไม่ได้ฉากไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับนี่กว่าจะได้แต่ละนี่นะแต่ว่าวันหนึ่งก็เร็วนะครับหัวหน้าชัยก็ปูเองนะแล้วก็ อันนี้ใส่คิ้วแล้วขอบโอเคใส่คิ้วนะครับตรงนี้พี่ชัยทากันซึมไปยังพื้น
ทาแล้วครับทาสองรอบแล้ว
ทาสองรอบไปแล้วโอเคทากันซึมไปแล้วน้ำไม่รั่วเทสน้ำแล้วไม่รั่วนะครับโอเคทากันซึมโดยรอบเลยเพราะว่ากันน้ำอ่ะชื้นความชื้น ไปด้านนอกด้วยเนาะเราทาหมดเลยทากันซึมด้านข้างหมดเลยครับ ทีนี้ ช่างชัยเหลืออะไรครับตรงนี้ แบ่งเศษยังไงแบ่งกระเบื้องไงนะมาดูที่ตากล้องไปทางนี้ตากล้องไปทางนู้นครับนี่โอเค ตรงนี้ตอนแรกกระเบื้องนี้ปูเลือกที่จะปูโชว์ใช่ไหมพี่ชัย
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็คืออ่างล้างหน้า
เป็นและหน้านะ
ตรงนั้นก็จะเป็นอาบน้ำโอเคตรงนี้เราแบ่งกระเบื้องนะครับคุณผู้ชม มีเศษ5เซนตรงนี้เพราะว่าผนังไม่ลงตัวกับ90ตอนแรกช่างชัยคิดจะเอาปัดเศษไปนู่นใช่ไหม ทีเนี้ยมันแนวสายตามันก็เลยดูไม่สวยตรงนี้ก็หลบมุมเข้ามา เจ๋งกู๊ดไอเดียเยี่ยม <laughs> โอเคครับช่างชัยทำงาน ต่อนะครับ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะเหลือปูที่ไหนข้างล่างใช่ไหมพี่ชัย อันนี้คือหมดแล้วข้างบนแล้วก็ห้องน้ำเราเสร็จหมดแล้วกระเบื้องงานกระเบื้องเหลือติดสุขภัณฑ์อ่ะนี่พี่ชัยมานี่อ่ะเดี๋ยวถามช่างชัยนะอ่ะยืนคู่กันเดี๋ยวผม แอค <laughs> บอกหน่อยว่าตอนนี้งานเราถึงไหนแล้ว
เราเนี่ย
เหลืองานกระเบื้อง
ที่ชนะนะปูพีกับเบียน
กระเบื้องชั้นล่างห้องซักล้าง
ห้องสแลน
แล้วก็ห้องครัว
ข้างบนปู
แล้วก็ living room นอกนั้นก็หมดแล้ว เหลือแต่งานนี่นะครับสุขภัณฑ์แค่นั้นก็เสร็จ แล้วก็เหลืออะไรนะข้างบนนี้ปูลามิเนตได้ ถ้ากระเบื้องเสร็จข้างบนเสร็จหมดเรียบร้อยก็ติดเนี่ยหน้าต่างตรงนี้จบก็ปูลามิเนตได้เลย ข้างบนนี้จะเป็นลามิเนตนะครับคุณผู้ชมพื้นเนี่ยจะปูลามิเนตทั้งหมดเลย โอเค thank you ช่างชัย so much สวัสดีครับไปทำงานต่อนี่หัวหน้าช่างผมตาเธอไปถอยไปตากล้อง นี่คือ ห้อง master bedroom room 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 โอเคครับนี่คุณผู้ชม ยังคานั่งร้านอยู่นะครับ เพราะว่าผมยังให้เก็บงาน มีส่วนที่จะต้องเก็บอีกนะครับเดี๋ยวอธิบายว่าอะไรบ้างขอบฝ้าผมเข้ามาตรวจแล้วก็ยังมีการเก็บสีตามขอบตามมุมนี้นะครับเราก็ยังมีเก็บฝ้าห้องนี้คือฝ้าหลุมแบบซ่อนไฟนี่ครับเหลือติดอุปกรณ์แสงสว่างนิดหน่อยแค่นั้นเองตรงนี้ยังไม่ confirm ว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการแสงสว่างแบบไหนนะครับก็เลยยังไม่ได้ติดทั้งหมดเหลือแค่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนของห้องนี้ก็จะเป็น ลามิเนตเช่นเดียวกันทั้งหมดชั้น2นี่จะเป็นลามิเนตนี่คุณผู้ชมตากล้องอ่ะมาทางนี้นิดนึงเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหม จะเป็นหน้าต่างแบบเดียวกับ living room ข้างล่างเลยนะครับห้องนั่งเล่นนะครับนี่ จะเป็นหน้าต่างแบบเดียวกันเลยคุณผู้ชม ในห้องนอนเนี่ยครับต้องบอกว่าอากาศถ่ายเทดีมากถ้าห้องนอนคุณผู้ชมเนี่ยอากาศถ่ายเทดีนะมันก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยเวลาเรานอนนะครับอ่ะแล้วผมจะอธิบายอีกส่วนหนึ่งนะครับเดิมทีตรงนี้นะครับ เป็นโถงโล่งๆ outdoor ตั้งแต่ชั้นล่างถึงข้างบนนี้เลยนะครับนี่โครงสร้างเดิมคุณผู้ชมดูนะ ห้องเนี้ยจะถูกกั้นตั้งแต่ผนังเสานี้ครับจะมีอยู่แค่นี้นะครับเดิมทีตรงนี้เราเทเสริมคานขึ้นไปนะครับเสริมคานแล้วเทพื้นออกมาเอาง่ายๆเขาเรียกว่าต่อขยายมาได้อีกได้หน้าต่างชุดนี้ด้วยเห็นไหมครับได้หน้าต่างชุดนี้ด้วยนี่คือส่วนต่อขยายของห้องนี้ทำให้ห้อง master นี้ ว่างขึ้นนะครับเนี่ยพื้นที่ที่เพิ่มได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชม1.50 เมตรเนี่ยครับ1.50 เมตรคูณนี่ ผมต้องถือตลับเมตรไปด้วย1.70 เมตรนี่คือพื้นที่ที่เราได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับก็ทำให้ห้องดูกว้างขึ้นอีกโอเคตามผมมาส่วนตรงนี้เป็นห้องทำงานนั่นแนนนั่นแนนนั่นแนนนี่ครับห้องทำงานตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานที่ติดกับห้องนอนของลูกค้าเลยนะครับก็คือห้องทำงานได้ด้วยแล้วก็ เก็บของได้ด้วยอ่ะง่ายๆแล้วสิ่งที่เราเห็นนะครับนี่จะมีการแก้ไข ก็คือตรงนี้ ยกเลิกเนี่ยครับ ปิดหมดปิดหมดตรงนี้นะครับแจ้งเด็กไว้แล้วนะครับปิดหมดปิดหมดนะครับคือห้องแค่นี้จริงๆแล้วก็ปลั๊กประมาณนี้ก็เพียงพอซึ่งห้องทำงานนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีปลั๊กเยอะขนาดนั้นเพราะว่าของเดิมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขา ใช้ปลั๊กเยอะขนาดนี้เพราะว่าไว้ใช้ทำอะไรเนาะแต่พอลูกค้าเราอะมาซื้อหลังนี้มือสองต่อแล้วให้เรารีโนเวทเนี่ยก็เลยทำให้แบบว่าจริงๆมันก็เยอะเกินความจำเป็นก็ลดไปแล้วก็ปิดไปครับตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็เดี๋ยวเด็กเขาจะเก็บงานทั้งหมดแล้วก็ปิดทั้งหมดนี่มีช่องหน้าต่างเล็กๆของเดิมนะครับเพราะว่าใส่ชุดใหญ่ไม่ได้ตรงนี้คือส่วนต่อเติมฝ้าจะ slope ลงมาอย่างนี้เลยครับ ก็จะลาดชันและเตี้ยนิดนึงห้องนี้นะครับเลยทำให้หน้าต่างชุดนี้ใหญ่ไม่ได้นะครับใหญ่ไม่ได้เลยต้องอธิบายไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันอ่ะตามผมมานิดนึงตากล้อง โอเคครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าเราทำตรงนี้ในห้องนอนเลยนะคุณผู้ชมก็จะเป็น ตู้แบบ walk in closet ได้เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ built in นะครับได้เลยแล้วก็ต้องมีชุดหน้าต่างด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับเราเหลืองานติดหน้าต่างให้ครบถ้วนเนี่ยอีกประมาณ 2-3 ชุดเท่านั้นนะครับแล้วก็ติดอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่างานรีโนเวท เป็นงานที่รายละเอียดเยอะมากครับบ้านทั้งหลังสิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงเลยก่อนจะรีโนเวทตอนเราเข้าประเมินหน้างานเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบโครงสร้างตั้งแต่หลังคาเลยนะครับหลังคารั่วซึมไหม เหล็กสนิมขึ้นไหมโครงสร้างเสาคานเอ็นเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าคุณจะต่อขยายเพิ่มได้หรือไม่ต้องไม่กระทบโครงสร้างเก่านะครับเวลาเราจะทำอะไรกับงานรีโนเวทเนี่ยต้องไม่กระทบโครงสร้างเก่าเพราะว่ามันซุ่มเสี่ยงต่อความแข็งแรงของบ้านทั้งหลังนะครับฉะนั้นต้องตรวจสอบอย่างดีแล้วสองก็คืองานระบบไฟฟ้าประปาเนี่ยครับ ต้องตรวจสอบเช็คแต่ส่วนใหญ่ถ้างานรีโนเวทบ้านเก่าสัก 20-30 ปีขึ้นไปเนี่ยระบบเหล่านี้ส่วนใหญ่ต้องทำใหม่ทั้งหมดอ่ะจะดีครับ complete 100% ฉะนั้นเนี่ยหลังเนี่ยตั้งแต่งานระบบทั้งใหม่ทั้งหมดนะครับจนงานปรับโครงสร้างหลังคาเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยเทาแทนทลัมนะครับของ SCG ใหม่หมดทั้งหมดเลยเพียงแต่เหลือไว้จริงๆก็แค่ผนังโครงสร้างบางส่วนเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามฝากคุณผู้ชมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามช่างโน๊ตไว้กันเยอะๆนะครับความรู้เกร็ดความรู้ดีๆเนี่ยหาได้จากเรานะครับ Luxury Home วันนี้ขอจบการรีวิวงานรีโนเวทหลังนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ